ความสุขได้นำโชว์หลากหลายรูปแบบความบันเทิงจากนักแสดงทั่วโลกกว่า สี่สิบ คณะ จาก สิบแปด ประเทศ อาทิออสเตรเลีย สหรัฐอเมริกา เคนยา กัมพูชา และไทย มาสร้างรอยยิ้มและความสุขให้กับทุกคนค่ะ พร้อมได้แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกัน ภายในงานมีโชว์เด็ดๆ มากมายค่ะ อาทิซอรัส การแสดงจากเนเธอร์แลนด์กับโชว์ปลุกไดโนเสาร์ให้มีชีวิต ซาโตชิการแสดงหนุ่มหน้าใสจากญี่ปุ่น เจ้าของรางวัลแชมป์จักกลิ้งระดับโลก และมีโชว์อื่นๆอีกมากมายค่ะ ที่เรียกเสียงหัวเราะและรอยยิ้มให้กับผู้ชมได้ตลอดทั้งงาน ใครที่ชอบโชว์ไหนก็นำเงินไปมอบให้กับศิลปินคนนั้นได้เลยนะคะ เรียกว่าเป็นกำลังใจเล็กๆ น้อยๆ ที่มอบให้กับนักแสดง นี่แหละค่ะมนต์เสน่ห์ของการแสดงสตรีทโชว์ และการแสดงโชว์มายากลของหนุ่มคนนี้ก็ได้รับเสียงหัวเราะจากเด็กๆ ไปเยอะเลยค่ะ
จับห่วงเอาไว้คนละมุม แล้วก็จับด้านนี้อ่าน้องจับด้านนี้เอาละพอบอกให้ดึงแล้วดึงนะ หนึ่ง
ครับผมมาเริ่มร่วมกับงาน Bangkok Street Show ตั้งแต่ปีแรกจนถึงตอนนี้แหละครับ การแสดง Street Show ก็คือการแสดงที่มีสีสันและก็ทุกอย่าง และรวมทั้งผู้ชมคนดูเข้ามากันแบบครอบครัว เขาต้องการมาดูจริง ๆ ของเรานี่ถือว่าเป็นหนึ่งในห้าของ Street Festival Show ความรู้สึกลึกๆภายในของนักแสดงอ่ะถ้าหากเล่นแล้วมีคนดูที่เขามีความสุขอ่ะนี่คือเป้าหมายที่สูงสุดอ๋อการเอาเด็กมาร่วมเล่นเนี่ยก็คืออยากให้เด็กเนี่ยมี participation ก็คือการมีปฏิสัมพันธ์ร่วมกับเด็กนะครับ โดยให้เขากล้าแสดงออก ซึ่งจะทำให้อนาคตของชาติเนี่ยกล้าคิดกล้าทำในสิ่งที่ดีๆต่อไปครับ
คุณแม่ท่านนี้พาลูกสาวมางานเพื่อให้ลูกได้รู้จักศิลปะการแสดงริมถนนค่ะ
ทราบตั้งแต่ปีที่แล้วแต่ปีที่แล้วมาดูไม่ทันค่ะ ก็เลยมาปีนี้อยากให้เด็กรู้จักการแสดงหลาย ๆ แบบ เปิดหมวกคืออะไร ก็อธิบายก็คงเข้าใจยาก ถ้าเกิดมาอย่างนี้ก็คือจะสัมผัสได้ว่าเปิดหมวกคืออะไร โดยที่ไม่ต้องอธิบายมาก
นั่ง time machine ย้อนเวลาไปเที่ยวกองละครอตีตากันค่ะ